แปด ทักษะผู้นำที่โลกต้องการ หนึ่ง ไม่หยุดเรียนรู้ รู้มากกว่าใคร ทันสมัยกว่าผู้ตาม คิดออกบอกได้ ไม่เชย ไม่ตกยุคล้าสมัย จะเป็นผู้นำที่สร้างศรัทธาให้ใครได้ชื่นชม สอง เก่งสื่อสาร ไม่ใช่แค่พูดหรือเขียน แต่ยังใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้เป็นอย่างดี เอามาเป็นประโยชน์ทั้งในงานและการประชาสัมพันธ์ ลดเวลา ลดค่าใช้จ่าย ยินดีเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา โดยไม่คิดว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เท่านั้น สาม ให้เครดิตคนเป็น เวลางานสำเร็จ ผู้นำที่ได้ใจคนจะไม่ลืม กล่าวถึงและยกย่องทุกคนที่มีส่วนทำให้งานสำเร็จ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เกียรติคนที่ทำงานด้วย ผู้นำเช่นนี้จะได้ทั้งใจคนและผลงาน สี่ ยอมรับคำวิจารณ์ คำวิจารณ์ที่ดีจะนำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนแก้ไข คำตำหนิจะทำให้หันกลับมามองตัวเอง น้อมรับคำแนะนำวิจารณ์ที่หวังดีแล้วนำมาแก้ไข ส่วนคำวิจารณ์ในแง่ร้ายไม่สร้างสรรค์ อย่าไปใส่ใจให้หมดกำลังใจ ห้า ชี้แจงให้กระจ่าง ผู้นำที่เก่งกาจ คือผู้นำที่สามารถทำให้ผู้ตามเข้าใจความคิดของผู้นำ และอยากทำตามสิ่งที่ผู้นำอยากให้ทำด้วยความเต็มใจ และผู้ตามจะอยากทำด้วยความเต็มใจก็ต่อเมื่อ เข้าใจเป้าหมายเหตุผลที่ต้องทำอย่างกระจ่างแจ้ง ซึ่งจะเป็นเช่นนั้นได้ขึ้นกับฝีมือการอธิบายของผู้นำ หก ปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลง อยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ผู้นำก็ต้องปรับตัวให้ได้ อยู่กับผู้ตามแบบไหน ต้องใช้วิธีอยู่แบบใด ใช้กฎหมาย กฎระเบียบ กฎมนุษยธรรม ควรรู้เวลาไหนต้องใช้กฎใด ผู้นำต้องมีอำนาจ แต่อำนาจต้องอยู่ในมือที่สะอาดด้วย เจ็ด เป็นผู้ฟังที่ดี ยิ่งฟังดียิ่งมีข้อมูลในการตัดสินใจ ฟังให้รอบด้าน ฟังความทั้งสองฝ่าย ฟังแล้วคิดว่าพูดมาเชื่อได้ไหม วิเคราะห์ว่าเขาพูดมาต้องการอะไร แล้วแยกแยะให้ได้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง จะเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด เพราะเปรื่องปราดในการฟัง แปด รับผิดชอบ คนที่เป็นผู้นำคือคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า ฉะนั้นต้องกล้ารับผิดชอบ ผู้นำที่ดีแม้ตัวเองไม่ได้ทำผิดเอง แต่ลูกน้องทำผิดพลาดจากคำสั่งของผู้นำ ก็ยังต้องออกหน้ารับผิดเอง หรือผู้นำบางคนผู้ตามไปทำผิดพลาดในงานแม้ไม่ได้สั่งการ แต่ในฐานะที่ไม่ดูแลกำกับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดี ก็ยังต้องออกรับผิดชอบกับลูกน้อง เช่นนี้นอกจากผู้ตามจะรู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ไม่ทอดทิ้งเอาตัวรอด คนทั่วไปยังชื่นชมในสปิริตความรับผิดชอบของผู้นำ